ที่นันข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ 23 กรกฎาคม 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีก่อนครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างในช่วงเที่ยงของวันนี้ ประธานเจลีกตอบแล้วเจลีกจะคว้าแข้งของทางเชียงรายหรือไม่ โดยสืบเนื่องมาจากมีกระแสข่าวลืออย่างมากทีมจากทางเจลีกหลายทีมกำลังเดินหน้าเจรจาเพื่อดึงตัวนักเตะจากทางสิงห์เชียงรายไปลุยศึกเจลีกในช่วงเลกที่ 2 นี้ ซึ่งรออย่างเป็นทางการมาดามไฮปวินรัตติยภัยรัตน์นะฮะประธานสโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด ต่อประเด็นทีมเจลีกจากทางญี่ปุ่นสนใจจะคว้าตัวผู้เล่นจากไทยทีมสิงห์เชียงรายนั้น ซึ่งตอนนี้ทางทีมสิงห์เชียงรายนั้นกำลังรุ้นกันอยู่ยังไม่ออกมาเป็นอย่างเป็นทางการยังต้องรออีกทีหนึ่งนะฮะพร้อมกับระบุด้วยว่าหนึ่งปัญหาสำคัญในตอนนี้ก็คือเรื่องของโควิด -19 ที่ทำให้การเจรจาต่างๆนั้นเกิดความล่าช้าโปรดรออย่างเป็นทางการสักพักหนึ่งนะ ทางนี้ทางเชียงรายนั้นทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในเวที ACL 2021 รอบแบ่งกลุ่มที่ผ่านมากระทั่งได้รับคำชื่นชมจากทางสื่อญี่ปุ่นและก็แฟนบอลญี่ปุ่นเป็นอย่างมากมายมาว่าพวกเขาจะกลายเป็นทีมที่มีการยกระดับขึ้นมามากเลยนะซึ่งทางเชียงรายนั้นมีส่วนสำคัญที่ทำให้ทีมรองแชมป์ญี่ปุ่นของพวกเขาต้องตกรอบ ACL เมื่อกัมบะโอซาก้าต้องพลาด3แต้มสำคัญจากการพบกับทางเชียงรายทั้ง2เกมกันเลยทีเดียวนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะยังไม่มีคำตอบใดๆทั้งสิ้นออกมาจากทางเจลีกแต่ทางเจลีกก็หวังว่าจะคว้านักเตะไทยให้จงได้ในช่วงเลกที่2นี้ต้องรอดูกันต่อไปว่าคนที่มีชื่อนั้นที่ว่าเป็นเจ้าเฟยคนนี้จะใช่คนนี้จริงไหมหรือจะมีใครต่อจากนี้อีกไหมต้องรอลุ้นกันครับก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์เจ้าเฟยไปเจลีกกันด้วยครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ดาวรุ่งพุ่งไม่แรงพอมารินอสปล่อยแข้ง 18 ปีเล่นเจลีก 2 โดยทางเดลี่สื่อของญี่ปุ่นออกมารายงานมาว่าสโมสรฟุตบอลโยโกฮาม่าเอฟมารินอสทีมรองจ่าฝูงเจลีก 1 ในฤดูกาล 2021 นี้ตัดสินใจปล่อยแข้งดาวรุ่งวัย 18 ปี อย่างทางเรียวโนสุเกะคาบายามะไปลุยศึกเจลีก 2 เพื่อสร้างโอกาสในการลงสนามให้มากกว่าเดิม โดยช่วงออกสตาร์ทในฤดูกาล 2021 นี้โยโกฮาม่าเอฟมารินอสได้คว้าตัวเรียวโนสุเกะคาบายามะแข้งกองกลางบริเวณเส้นด้านกราบซ้ายวัย 18 ปีมาร่วมทีมซึ่งดาวเตะรายนี้เพิ่งจบการศึกษาระดับมัธยมจากทางมัธยมโกโกคุซึ่งสถานศึกษาแห่งนี้เป็นหนึ่งในโรงเรียนที่ใช้หลักสูตรสโมสรบาร์เซโลนานัดเปิดฤดูกาลซึ่งอังเก้ปอสเซโกกูกุนซือใหญ่ของทีมให้โอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนัดเยือนคาวาซากิฟรอนตาเล่แชมป์เจลีก 2020 ในครั้งนี้ โดยทางเรียวโนสุเกะคาบายามะยังสร้างโอกาสยึดตัวจริงในสนามไม่ได้นะฮะตลอดช่วงที่ผ่านมาในลีกลงเล่นไปแล้ว 5 นัด ตัวจริง 1 นัด สำรอง 4 นัด ส่วนในฟุตบอลถ้วย 2 รายการ ลงเล่นทั้งหมด 8 เกม ยิงไปแล้ว 3 ประตู รวมการลงเล่นทั้งหมดให้กับทางมารินอส 13 นัด ยิงไปแล้วถึง 3 ประตู ซึ่งทางเรียวโนสุเกะคาบายามะมีสัญญากับทีมถึงปี 2024 ได้ถูกส่งต่อไปยังทีมเจลีก 2 ให้กับทางสโมสรยามากาตะเพื่อจะสร้างโอกาสในการลงเล่นให้กับทีมอยู่ณเวลานี้ เป็นว่างานนี้นะผมเก่งขนาดนี้ก็เลยปล่อยยืมตัวซะเลยนะฮะจะได้ไม่ต้องมาปวดหัวในภายภาคหน้า เรามาดูข่าวต่อมากันดีกันครับ 5 โจทย์สำคัญที่ทางโค้ชโอ่งต้องแก้ไขสิงห์เจ้าท่าก่อนจะเปิดฤดูกาลนี้ โดยกันนี้เปิดตัวไปอีกหนึ่งรายนะผมสำหรับทางโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนที่ comeback กลับมาคุมทัพการท่าเรือ FC อีกคำรบในวัยถึง 51 ปีโดยเตรียมวางโปรแกรมฝึกซ้อมทันทีเพื่อเตรียมลุยศึกไทยลีก 2021 นี้ที่กำลังจะมาถึง ในขณะที่ทางกุนซือคนเก่าอย่างทางโค้ชอู๊ดสระประวุฒิตรีพันธ์ซึ่งมีดีกรีจบโค้ชระดับ Pro License ก็ได้ขึ้นมาไปรับตำแหน่งที่ปรึกษาด้านเทคนิคของทีมสำหรับการแข่งขันไทยลีกในฤดูกาลใหม่นี้ โดยการกลับมาของทางเดอะโอ่งนั้นกลายเป็นที่กล่าวขานอย่างมากมายของแฟนบอลสิงห์เจ้าท่าเพราะนี่คืออดีตเฮดโค้ชขวัญใจชาวคลองเตยที่เคยพาทีมเลื่อนชั้นจากทางดิวิชั่น 1 มาอยู่ไทยลีกได้เมื่อปี 2013 ก่อนจะกลายร่างเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนแรกในประวัติศาสตร์ที่พาบีจีปทุมผงาดคว้าแชมป์ไทยลีกครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรได้สำเร็จเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา โดยแน่นอนว่าดีกรีระดับดุสิตเฉลิมแสนนั้นที่เพิ่งพาชาวกระต่ายแก้วเริงล่าปรีดากันทั่วหน้าย่อมทำให้ชาวสิงห์เจ้าท่าหัวใจพองโตพร้อมกับความคาดหวังที่สูงกว่าเดิมแต่งานนี้คงจะไม่ง่ายนักที่โค้ชโอ่งจะกวาดต้อนความสำเร็จเข้าสู่รั้วแพทสเตเดียมได้ทันทีหากยังไม่สามารถแก้ไขปัญหารอบด้านที่มองเห็นได้ของการท่าเรือ FC ในฤดูกาลนี้ และนี่คือ 5 โจทย์สำคัญที่โค้ชโอ่งต้องแก้ไขสิงห์เจ้าท่าให้ทันท่วงทีก่อนจะเปิดฤดูกาลเริ่มจาก1กันก่อนก็แล้วกันงานนี้ละลายพฤติกรรม สิ่งที่น่าชื่นชมมากๆนะของทางโค้ชโอ่งกุนซือมาดขรึมเมื่อปีที่แล้วในการพากระต่ายแก้วประสบความสำเร็จได้ก็คือการละลายพฤติกรรมของนักเตะบีจีได้อย่างดีเยี่ยมเพื่อนำไปสู่ทีมเวิร์กที่ยิ่งใหญ่ทุกคนทราบกันดีว่า BG เต็มไปด้วยนักเตะระดับทีมชาติไทยมากมายบางคนเป็นตำนานของทีมชาติไทยบางคนเคยเล่นระดับเจลีกบางคนเคยเล่นในลาลิกาสเปนบางคนเคยเป็นกัปตันทีมชาติไทยบางคนก็เคยเป็นกัปตันทีมระดับอดีตแชมป์ไทยลีกโดยเขามักจะใช้ประสบการณ์ต่างๆในการสอนรุ่นน้องพยายามให้ทุกคนอยู่ในกรอบที่เขาวางเอาไว้ไม่เช่นนั้นอาจจะทำให้ระบบทีมเสียได้และสิ่งที่ยอดเยี่ยมก็คือเขาเป็นโค้ชที่เลือกปฏิบัติตนกับนักเตะในทีมอย่างเท่าเทียมกันไม่มีใครใหญ่กว่าใครและไม่มีนักเตะหน้าไหนคนใดใหญ่กว่าสโมสรทั้งสิ้น ซึ่งการเข้ามาคุมทีมการท่าเรือก็เหมือนกัน เนื่องจากสโมสรสิงห์เจ้าท่าเต็มไปด้วยสตาร์ดาวดังมากมาย ที่มีชื่อเสียงและผ่านการติดทีมชาติไทยมาแล้วทั้งนั้น แน่นอนครับ ทุกคนต่างก็ต้องคิดมาว่าตนเองสำคัญ และก็มีประโยชน์กับทีม ที่ passion และอยากลงสนามกันทุกคนอยู่แล้ว ต่อมาข้อที่ 2 รูปแบบในการเล่น โดย 3-5-2 คือสูตรสำเร็จของระบบการเล่นในการเป็นแชมเปี้ยนของทางเดอะแรบบิท บีจีปทุม เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งได้รับคำชมเชยค่อนข้างจะเยอะจากทั้งสื่อมวลชนและก็แฟนบอลไทย แต่อย่างที่ทุกคนทราบกันดี รูปแบบการเล่นของการท่าเรือนั้นตลอดหลายปีที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นโค้ชกี่รายต่อกี่ราย ก็ใช้วิธีการเล่นหลัง 4 ยืนการเป็นแผง back four เป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นระบบ 4-4-2 หรือ 4-3-3 หรือแม้กระทั่ง 4-2-3-1 ก็ตามที ฉะนั้นต้องดูว่าโค้ชโอ่งจะสานต่อปรัชญาการนำทีมของตนด้วยระบบ 3-5-2 กับการท่าเรือ FC หรือใช้งาน 4-2-3-1 ตามธรรมชาติของนักเตะสิงห์เจ้าท่าในรายการนี้กันแน่นะครับ ต่อมาข้อที่ 3 เกมรับหรือเกมรุก นอกจากเรื่องของระบบการเล่นแล้ว ก็ต้องมาดูกันที่เรื่องของปรัชญาภาพรวมในการเล่น เพราะอย่างที่เห็นกันเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา บีจีปทุมคือทีมที่มาด้วยคอนเซปต์เกมรุกอาจจะทำให้คุณชนะ แต่เกมรับจะทำให้คุณเป็นแชมป์ ซึ่งปีที่แล้วต้องยอมรับนะว่าแผงรับของทาง บีจีปทุมคือพระเอกตัวจริง และเป็นสิ่งสำคัญที่นำพาความสำเร็จมามอบให้กับทางสาวกกระต่ายแก้วในครั้งนี้ แต่ถ้าว่าในส่วนของ DNA ในการเล่นกับทางการท่าเรือ FC ในยุคนี้ คือเล่นเกมรุกเป็นหลัก สนุกดุดัน บุกมัน แถมเมื่อมองไปที่ขุนพลภาพรวมของนักเตะการท่าเรือแล้ว เรายิ่งจะได้เห็นนักเตะเกมรุกเดินกันให้ว่อนทั่วสนามซ้อม เรียกได้ว่าโค้ชโอ่งมีทรัพยากรเกมรุกให้เลือกแบบสบายๆ ต่อมาข้อที่ 4 โควต้าต่างชาติ แม้จะผ่านการลงสนามในศึก AFC Champions League 2021 นะฮะ รอบแบ่งกลุ่มมาแล้ว 6 เกม แต่การที่ทางตลาดนักเตะยังไม่ปิดลง รวมถึงผลงานภาพรวมของสโมสรในศึก ACL รอบแบ่งกลุ่ม ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรไม่ค่อยดีนัก ก็ทำให้เชื่อมาว่าในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนจะปิดตลาดนักเตะจริงๆ อาจจะมีนักเตะต่างชาติ หรือแม้แต่นักเตะไทยเดินทางมาเปิดตัว เชื่อแป้งร่วมถิ่นแพสเตเดียมอีกอย่างแน่นอน และข้อท้ายข้อที่ 5 นะผมงานนี้นะฮะกองหน้าตัวเป้า ต้องย้อนกลับไปเมื่อศึก AFC Champions League 2021 รอบแบ่งกลุ่มที่ผ่านมาจำนวน 6 เกมแรกการท่าเรือ FC นั้น มีโอกาสยิงรวมทั้งสิ้น 88 ครั้ง แต่แปรเปลี่ยนเป็นการยิงเข้ากรอบแค่ 28 ครั้ง เหลือคิดเป็นประมาณ 31.8% เท่านั้น และจำนวนในการยิงเข้ากรอบนี้ก็กลายเป็นประตูแค่ 10 ลูกเท่านั้น หรือคิดเป็นประมาณ 35.7% เท่านั้นครับจากจำนวนการยิงเข้ากรอบทั้งหมดนั่นเองซึ่งจริงแล้วการท่าเรือ FC ถือเป็นทีมที่มีโอกาสยิงค่อนข้างจะเยอะเพราะติดอันดับ 8 จากทีมทั้งหมดที่เข้าร่วมการแข่งขันแต่กลับยิงเข้ากรอบได้แค่ 31% เท่านั้นนั่นเป็นเพราะพวกเขามีทรัพยากรตัวพาบอลและตัวจ่ายบอลเข้าไปในพื้นที่สุดท้ายเยอะแต่กลับไม่มีตัวจบสกอร์ที่ไว้วางใจได้และนั่นคือโจทย์ใหญ่เลยของทางสิงห์เจ้าท่าเพราะต่อให้ครองบอลเยอะแค่ไหนหรือหาโอกาสยิงประตูได้มากมายแค่ไหนแต่เมื่อมันไม่สามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้นั่นหมายถึงคุณก็จะปิดประตูชนะในทันทีเลยนะ นี่นะผมก็เป็นการพูดถึงนะฮะการมาของทางโค้ชโอ่งที่ต้องมาปรับเปลี่ยนอะไรเยอะแยะมากมายให้กับทางสิงห์เจ้าท่าถ้าอยากจะได้สิงห์เจ้าท่าสายขาโหดแห่งคลองเตยกลับมาอีกครั้ง และนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 22 กรกฎาคม 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ